มื้อนี้จอยกะสิมารีวิวแกงหวานหมากบวบแบบสไตล์ของตัวเองให้เบิ่งเด้อทุกคน หรือเว้าภาษาในเมือง หรือว่าศัพท์ปกติเขาจะว่าต้มหวานหมากบวบ แต่ว่าอยู่บ้านเฮาจะเอิ้นแกงหวานหมากบวบ เป็นจั่งใดสไตล์ของจอย ว่าจอยแกงเฮ็ดแนวใด เอาอีหยังใส่แหน่ กะเกียมไปฮับชมคลิปเต็มนำกันเลยเด้อทุกคน แล้วเป็นจั่งใดกะไปเบิ่งนำกันเลย เว้าแล้วกะไปเบิ่งนำกันเลยเด้อว่าเฮ็ดจั่งใด สบายดีทุกคน มื้อนี้จอยกะสิมารีวิวเอาหมากบวบมาเฮ็ดแกงหวานให้เบิ่งเด้อทุกคน เฮ็ดแกงหวานสไตล์บ้านๆของตัวเอง อย่างแรกเลยจอยก็ต้องเอาไม้มาแม่นหมากบวบก่อน หมากบวบนี่ก็คือเฮาปลูกอยู่ในนา แล้วมันก็ขึ้นมาอยู่ปลายต้นไม้ มันเป็นหมากอยู่ปลายกกหมากหมี่พุ้นเด้ทุกคน เฮาก็ต้องเอาไม้ยาวมาแม่นเอา เพราะว่ามันอยู่โคตรสูงเลย อันนี้อยู่ต่อหน้าเถียงนาเฮาเลยเด้อทุกคน มื้อนี้จอยก็นอนนาผู้เดียวคือเก่า ปกติเฮาก็ต้องนอนเฝ้านาอยู่แล้ว มื้อใดพ่อแม่นอนจอยก็ต้องไปนอนบ้าน มื้อใดพ่อแม่นอนบ้านจอยก็ต้องนอนนา เปลี่ยนกันเฝ้าตกเป็ดตกไก่ หลังจากเฮาแม่นลงมาแล้ว หมากบวบเฮาก็ต้องไปเก็บเอา หมากบวบที่เฮาแม่นออกตกมาก็คือเละเปื่อยหมดเลย เพราะเนื่องจากมันสูงแฮงเลยทุกคน หลังจากเก็บหมากบวบมาแบบนี้แหละทุกคน นี่มันก็คือเอาได้หลายอยู่เด้ แต่ก็ยังบ่พอ เฮาก็ไปแม่นต่อ มันยังขึ้นกกหมากแฟนแหน่ หมากบวบมันคือ <laughs> โคตรสูงเลย กว่าสิได้กิน โอ้โห โคตรยาก เพราะว่าปลูกกันอยู่เตี้ยก็บ่มี มีแต่อยู่สูง ส่วนหลายจั่งจะเป็นหมาก หลังจากได้มาแล้ว ต่อมาจอยก็คือต้องมาดังไฟก่อนทุกคน ดังไฟเกียมสิเฮ็ดต้มหวาน เฮาจะอยู่บ้านเฮาเขาจะเอิ้นแกงหวานเลย แกงหวานหมากบวบ หรือว่าเอาหมากบวบมาเฮ็ดของหวาน มาเฮ็ดต้มหวานอิหยังแบบนี้เด้ทุกคน เฮาอยู่บ้านเฮาแท้เขาจะว่าเอิ้นแกงหวานเลย หลังจากจอยดังไฟแล้วแล้ว จอยก็ต่อมาต้องเอาหม้อมาล้างก่อนทุกคน หม้อเฮาก็ล้างเอาไว้อยู่แล้ว แต่ว่าเฮาก็ต้องล้างอีกเพื่อบ่ให้มันเผ็ด เพราะว่าหม้อจะแม่นหม้อเฮาแต่งกิน ว่าเฮาแต่งกินอีหยัง เฮาก็จะเอาหม้อดวงเดียวนี่เฉพาะอยู่นา หลังจากนั้นต่อมาล้างหม้อแล้ว แล้วก็เอาน้ำใส่หม้อ แกงหวานเฮาก็จะเอาเกลือใส่หน่อยนึง อยู่บ้านทุกคนเฮ็ดจั่งใดล่ะ แกงก็ต้องเอาเกลือใส่หน่อยนึง สำหรับจอยแกงหวาน เกลือใส่แล้วก็ไปเอาหม้อไปค้างไว้ หลังจากค้างหม้อแล้วก็ต่อมาก็คือเอาหมากบวบมาซอยออก เบิ่งบ่อนใดงาม บ่อนใดบ่งามก็ตัดถิ่มแหน่ ก็เอาไว้แหน่ แบบนี้เลยทุกคน หลังจากได้มาแล้วต่อมาก็คือล้างน้ำ เอาน้ำมาล้าง ล้างน้ำก็ต้องเอาใส่คุล้างอยู่ในน้ำเลยทุก บ่แม่น ล้างอยู่ในคุเลยเด้อทุกคน ก็แบบนี้แหละ อยู่บ้านเฮาเฮ็ดกินแบบง่ายๆ หลังจากล้างน้ำมา ต่อมาก็คือซอยเลย ซอยก็ซอยตอนยาวแบบนี้เลยเด้อทุกคน อยู่บ้านเฮาซอยหมากบวบก็ส่วนหลายจะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ อันนี้เอิ้นหมากบวบเด้อ อยู่บ้านทุกคนเด้ว่าเอิ้นมันหมากอีหยัง เฮาก็คือจะเอามาเฮ็ดของหวาน หรือว่าต้มหวาน อยู่บ้านเฮาจะเอิ้นแกงหวาน เว้าง่ายๆคือว่าแกงหวานหมากบวบเลย อันนี้ก็คือแบบนี้เลย อันนี้สไตล์บ้านๆของตัวเองทุกคน บ่แม่นของตัวเอง บ่ฮู้ว่าแม่นคนอื่นเฮ็ดคือเฮาบ่ แต่ว่าครอบครัวเฮาส่วนหลายจะเฮ็ดจั่งซี้มาตั้งแต่น้อยจนใหญ่แล้ว หลังจากนั้นต่อมาซอยแล้วแล้วก็คือมาเบิ่งหม้อ แล้วก็มันฟดแล้วก็เอาหมากบวบถอกใส่เลยทุกคน ก็คือจะแบบนี้เลย หลังจากนั้นแล้วก็เอาบ่วงคนๆให้มันน้ำ ให้น้ำมันท่วม หมากบวบเอาน้ำใส่น้อยมันก็คือเอาน้ำใส่หลายเด้ หลังจากนั้นต่อมาเอาหมากบวบใส่ดนไปสักพักหนึ่ง แล้วก็พยายามดังไฟใส่ให้มันสุก ให้มันเปื่อย ให้มันเละ ก่อนเฮาจินะกินได้ หลังจากนั้นดนไปสักพักหนึ่ง เฮาก็มาเอาบ่วงคนเบิ่ง มันก็คือสุกแล้ว หลังจากนั้นก็เอาน้ำตาลใส่เลยทุกคน อันนี้คือแกงหวานแบบสไตล์บ้านๆของตัวเองเลย แกงหวานหมากบวบ แกงกินมื้อแลงนี่ละ จ่อยแกงเองแล้วก็สิกินเอง นอนนาผู้เดียว หลังจากนั้นน้ำตาลใส่แล้วก็ซิมเบิ่งว่ามันหวานแล้วบ่ ก็คือสรุปมันหวานแล้วก็ปรุงเลยทุกคน ต่อมาก็ปรุงมาแล้วก็คือพยายามเอาบ่วงคนๆให้มันเย็น ให้มันเย็นได้ที่แล้วก็เกียมสิตักกินแบบนั้นเลยทุกคน หลังจากนั้นมันเย็นแล้วก็ตักใส่ถ้วย เกียมสิกินเลย อันนี้ก็คือจะเอาไว้มันเย็นดนแล้วเดี๋ยวจ่อยก็ไปอาบน้ำมาแล้วก็เกียมสิกินข้าวทุกคน กินข้าวมื้อแลงเนี่ยก็สิมีขั่วตั๊กแตนแหน่ แล้วก็สิมีแบบแจ่วมะกอก แล้วก็สิมีไข่นำทุกคน ก็แบบนี้เลยแนวกิน มากินข้าวนำกันเด้อทุกคน แซ่บๆ กินข้าวแล้วก็กินของหวานไปนำ ต้มหวาน แนวกินมื้อนี้ก็มีแค่ส่ำนี้ละ อยู่แบบง่ายๆ กินแบบง่ายๆ อยู่บ้านเฮามีส่ำใดก็กินส่ำนั้น อยากกินหยังก็ต้องปลูก ต้องซอกต้องหาเอาตามป่าตามภูผาตามป่าไม้อิหยังแบบนี้ อยู่บ้านเฮาบ่มีตลาดเด้ อยากกินหยังก็ต้องปลูกเอาแบบนี้เลยทุกคน อยู่ง่ายกินง่าย